หลังจากได้ รักษาฟื้นฟู <coughs> เรามา ก็ เดือนครึ่ง นะครับ ก็ ใกล้เข้าที่เข้าทางแล้วครับ เบิ่งตรงนี้ครับพี่น้อง เนี่ย แต่ก่อนสิมันคนละ คนละระดับนะครับ ตัวนี้สีต่ำตัวนี้สีสูงแห้ง ตอนนี้เขาขึ้นมา อีกนิดเดียวครับ อีกประมาณอีกประมาณ ครึ่งเซน ถึงหนึ่งเซนนี่แหละครับ เขาก็จะเสมอกันแหละเห็นบอกข้างบนข้างบนนี่ถือว่า เขาเสมอกันแล้วนะครับ นะ ก็ ถ้า ความอ้วนเขานี่ก็ พอใส่นะครับถือว่าดี นะครับถือว่าดี นะ ถ้าแนวนี้ก็ คงจะ ไปต่อได้สบายนะครับ นะครับ อันนี้คือ <coughs> หลังจาก ใช้ ผลิตภัณฑ์ในการ รักษาฟื้นฟูนะครับ น้ำหมัก สูตรสองครับตัวนี้ สวนนี้เป็นน้ำหมักสูตรสองครับ น้ำหมักสูตรสอง ของอาจารย์ต้นครับสวนนี้ ก็ อ้วนท้วนขึ้นมาแล้วครับ อ้วนท้วนขึ้นมา ข้างบนก็กาบกำลังจะเปลือกกำลังจะออกนะครับ แต่ใบนี่โอ้ ใบใหญ่ครับ เขียวชอุ่มใบใหญ่ใบโต